สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสาคนเดิมกันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงก็มีฟุตบอลห้าคู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงด้วยค่ะเราไปดูคู่แรกของวันนี้กันเลยค่ะบุนเดสลีกาลีกค่ะมึนเช่นกลัดบัคค่ะพบกับไมนซ์ศูนย์ห้าที่สนามบูรุเซียพาร์คเวลาตีสองครึ่งสำหรับคู่นี้นะคะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกนะคะน้องหญิงก็มีเสื้อฟุตบอลให้ด้วยค่ะเราไปดูตารางคะแนนของเจ้าบ้านกันค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบสี่นัดค่ะชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ไปเก้าค่ะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดคะแนนอยู่อันดับที่แปดของตารางสกอร์เรท สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมดยี่สิบสี่นัดค่ะชนะสิบสองเสมอห้าแพ้เจ็ดค่ะมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคะแนนอยู่อันดับที่สี่ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนัดล่าสุดที่คู่พบกันค่ะเจ้าบ้านไม่ชนะเลยค่ะเสมอห้าแพ้สองค่ะโดยสองนัดล่าสุดนะคะเสมอกันไปทั้งสองนัดเลยค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองค่ะโดยสองนัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะไฮเดนไฮม์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็แพ้ให้กับเอาส์บวกด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะชนะสี่ค่ะเสมอหนึ่งแพ้สองค่ะโดยสองนัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะไลป์ซิกมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะแล้วก็ชนะซังเปาลีมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะน้ำทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ค่ะน้ำทีมเยือนอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดห้า ค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสอง ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่หนึ่งลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สำหรับราคาต่อรองของทุกคู่ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่พี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะถ้าเป็นครอบครัวเดียวกับน้องหญิงมีอัปเดตให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะความพร้อมของทีมเจ้าบ้านวันนี้ค่ะนัดล่าสุดลูกทีมของเชลาโดไซโอเน่ค่ะโชว์ฟอร์มแจ่มเลยค่ะด้วยการถล่มคู่แข่งไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์ค่ะแต่ก็ต้องสังเวยโกอิตากุระค่ะกับโจเซฟคาลีค่ะสองแนวรับตัวเก่งที่วันนี้จะช่วยรองช่วยทีมค่ะเพราะติดโทษแบนค่ะหลังจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าทั้งคู่เลยค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมรุกจะใช้นาธานเอ็นกูมูค่ะกับอาราซาเน่ค่ะเปลอาสองปีกขวาซ้ายที่นัดล่าสุดยิงประตูได้ทั้งคู่เลยค่ะจะขับเคลื่อนเกมจากริมเส้นเพื่อป้อนบอลส่งต่อให้ทีมไคดีนส์ค่ะรับหน้าที่จบสกอร์ตามสูตรความพร้อมของทีมเยือนวันนี้ค่ะผลงานกำลังร้อนแรงเลยค่ะสำหรับแขกรับเชิญทีมนี้ค่ะด้วยการคว้าชัยชนะมาสามนัดซ้อนแล้วค่ะบวกกับล่าสุดมีข่าวดีให้ชื่นใจค่ะเพราะจะได้โดมินิกคอค่ะกองหลังตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาแล้วค่ะทวงตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งค่ะคาดว่าวางระบบที่ สาม สี่ สาม หนึ่ง ค่ะและใช้นักเตะชุดเดิมค่ะนำโดยโยนาธานบูคาร์ดค่ะหัวหอกตัวเก่งที่นัดล่าสุดยิงประตูที่สิบสี่ของตัวเองในซีซั่นนี้รอเป็นทีเด็ดเหมือนเคยเรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะไม่แปลกใจเลยค่ะที่ราคาเลือกเปิดให้มาเสมอกันค่ะเนื่องจากผลงานของทั้งคู่จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวค่ะแต่ถามว่าฝั่งไหนมีรุ้นมากกว่าน้องหญิงขอเลือกฝั่งผู้มาเยือนค่ะเพราะตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มเยี่ยมจากการเข้าวินเหนือคู่แข่งมาสามเกมซ้อนแล้วค่ะแถมวันนี้ถ้าชนะนะคะก็จะได้ขึ้นรั้งอันดับสามของตารางชั่วคราวเรียกได้ว่าแมตช์นี้ต้องเน้นแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะวางไม้แรงต่อเนื่องมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าสำหรับเดือนมีนาคมค่ะมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะ กิจกรรมแรกค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะฝาก หนึ่งพัน บาทค่ะ มีพัดลมสุดหรูมอบให้เลยค่ะ หนึ่งตัวค่ะ ห้าร้อย บาทค่ะ มีเสื้อฟุตบอลสวยๆค่ะ ให้ไปนั่งเชียร์บอลกันให้สนุกเลยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ สเต็ปสามถึงสิบสอง ค่ะ ตายหนึ่งตัวเรามีคืนให้ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจค่ะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า คู่ที่สองของวันนี้ค่ะกันโซเซเลอาค่ะกายาลีพบกับเจนัวค่ะที่สนามยูนิโปโดมุสเวลาตีสองสี่สิบห้าตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสี่ ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางสกอร์เรท ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดค่ะชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ไป สิบ ค่ะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางสกอร์เรท ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด นัดล่าสุดที่คู่พบกันค่ะกายาลีค่ะชนะไปเพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นค่ะเสมอ สาม แพ้ สาม ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเสมอกันไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อ สอง แล้วก็กายาลีค่ะแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งจะแพ้ให้กับโบโลญญาด้วยสกอร์ สองประตูต่อ หนึ่ง ค่ะแล้วก็แพ้ยูเวนตุสมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เจ็ด นัดล่าสุดทีมเยือนเจนัวค่ะชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งเสมอกับเอมโปลีมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ค่ะแล้วก็แพ้อินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่คายาลีเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง สูงต่ำเต็มเกมค่ะเปิดราคามาที่ สอง ลูกค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ครึ่งควบลูกค่ะน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ความพร้อมของเจ้าบ้านวันนี้ค่ะเจ้าถิ่นกายาลีค่ะของกุนซือดาวิเดนิโคล่าค่ะผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดชนะไปได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นค่ะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ค่ะจะขาดซีโต้ลูมุมโบค่ะแนวรุกที่มีปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาค่ะในเกมล่าสุดทำให้พลาดช่วยเกมในเกมนี้ค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สี่ สอง ค่ะแดนกลางจะวางนาดีซอเตอาค่ะมิเชลอโดโปค่ะแล้วก็อองตวนมาคุมบูประสานงานร่วมกันพร้อมกับสนับสนุนสองหัวหอกตัวเป้าอย่างฟอริเนลโกมันค่ะและโรเบโตปิโคลีค่ะลงบู๊ร่วมกันในเกมนี้ ความพร้อมของทีมเยือนเจโนวันนี้ค่ะกุนซือพลาสติกเวียล่าค่ะผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดค่ะชนะไปได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นค่ะส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ค่ะตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆค่ะและมีรอเช็คความฟิตของแม็กเวลกอเน่ก่อนเกมอีกหนึ่งรายค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้อเลสซานโดซานโนลี่ค่ะจูเนียร์เมซิอาสค่ะแล้วก็ฟาบิโอมิเลติค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างอันเดรียปินามติค่ะลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเจ้าถิ่นกายาลี่ช่วงนี้ค่ะผลงานในบ้านลุ่มลุ่มดอนๆค่ะขาดความสม่ำเสมอห้าเกมหลังสุดค่ะชนะไปได้แค่สองเท่านั้นค่ะขณะที่ทีมเยือนเจนัวค่ะผลงานนอกบ้านย่ำแย่มากเลยค่ะห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยค่ะเลทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอค่ะน้องหญิงแนะนำอยู่ฝั่งรองทีมเยือนน่าจะดีกว่าค่ะเพราะมองว่ากายาลี่นะคะผลงานขึ้นขึ้นลงลงดาวยากค่ะขณะที่เจนัวทีมเยือนค่ะถึงแม้จะย่ำแย่ค่ะแต่ก็เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบที่แข็งแกร่งต้องชมว่าวีเอล่าที่ยกระดับทีมมาได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะลองเจนัวชัวร์กว่าเยอะค่ะ คู่ที่ สาม ของวันนี้ค่ะตูลูสพบกับโมนาโกค่ะเตะกันเวลาที่ สองสี่สิบห้า ค่ะ ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะ แต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะ ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ เก้า ค่ะ มีทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ แปด ของตารางสกอร์เรท สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนโมนาโกค่ะ แต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะ ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ค่ะ มีทั้งหมด สี่สิบสาม คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์เจ็ดนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะ ตูลูสค่ะชนะไป สอง ค่ะ แล้วก็แพ้ไป ห้า ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ โมนาโกชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ค่ะ และอีกหนึ่งนัดค่ะชนะโมนาโกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านค่ะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งถล่มอองเช่ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็ชนะเลออาฟด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดโมนาโกค่ะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะแลงส์ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็แพ้ให้กับลีลด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่โมนาโกเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ค่ะ น้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดหก น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรามาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านตูลูสวันนี้กันค่ะ นอกจากกิโยมเลสค่ะโกมือหนึ่งที่เจ็บระหว่างเกมล่าสุดกับเปเชค่ะ วันนี้จะไม่มีลาสมูทนิโคลาเซนค่ะปาการหลังนิคลาสมิธค่ะ แล้วก็โจชัวคิงค่ะกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บ ขณะที่สกาเลียอาบูคานค่ะ และยานกาโบโอค่ะสองกองหน้าต้องรอทดสอบความฟิตก่อนคาดว่าระบบมาที่ สาม ห้า สอง ค่ะ กองหน้าคู่จะเป็นชาวีบาบิก้าค่ะ แล้วก็ฟรองมาร์คลีแดนกลางจะใช้คาเบียนโซโซค่ะ และแวงซองเซโลค่ะ พร้อมลงทำเกม เราดูความพร้อมของทีมเยือนโมนาโกวันนี้กันค่ะ จะขาดผู้เล่นอย่างโฟลารินบาลกุลค่ะ กองหน้าที่แทบไม่มีส่วนร่วมในซีซั่นนี้เลยค่ะ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ไหล่ค่ะ อเล็กซานเดอร์กโลวินค่ะ ตัวทำเกมที่เจ็บขาหนีบอยู่ค่ะ คาดว่าวันระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ เกมลุกนัดนี้น่าจะใช้มาเยส อากลิอุชค่ะ ทาคูมิ มินาโมโนะค่ะ ที่นัดล่าสุดมีหนึ่งประตูในนัดที่โมนาโกไปแพ้ลิวค่ะ และเอลิเซ่เบนเซกีค่ะ เป็นตัวทำเกมด้านหลังมิก้าบิเลสค่ะ ที่ยิงเป็นว่าเล่นตั้งแต่ย้ายมาจากสตวมกลาสกลางฤดูค่ะ เราดูภาพรวมของคู่นี้ค่ะ วันนี้สู้กันอย่างสนุกดุเดือดและก็สูสีอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะทั้งคู่ทำผลงานได้ดีมาทั้งสองทีมเลยค่ะ นัดล่าสุดของตูลูสค่ะเพิ่งบุกไปถล่มอองเช่ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างโมนาโกค่ะ เพิ่งเปิดบ้านรับการต้อนรับของแรงค่ะ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะมองจากมาตรฐานของทีมและคุณภาพของนักเตะค่ะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ แต่สำหรับน้องหญิงนะคะ กับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อปอค่ะ น้องหญิงแนะนำให้อยู่ต่อทีมเยือนน่าจะดีกว่าค่ะเพราะมองว่าโมนาโกมีเกมรุกที่เฉียบขาดมากกว่าค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่ต่อโมนาโกโก้จริงๆค่ะ คู่ที่ สี่ ของวันนี้ค่ะลีกาสองเยอรมันค่ะไกเซอร์ลอเทนพบกับเอเวอร์เบิร์กค่ะที่สนามฟริสวอเตอร์สตาดิโอนค่ะเวลาเที่ยงคืนครึ่งตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ไป หก ค่ะมีทั้งหมด สี่สิบสอง คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ สอง ของตารางสกอร์เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะแต่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดค่ะชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ค่ะมีทั้งหมด สามสิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ หก ของตารางสกอร์เรท สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนัดล่าสุดที่คู่พบกันค่ะเจ้าบ้านค่ะชนะ ห้า แพ้ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะก็แพ้ให้กับทีมเยือนไปทั้งสองนัดเลยค่ะด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วก็ สอง ประตูต่อหนึ่ง เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะ เอส เอส วี ยาเลเกสบัวค่ะมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะอีกหนึ่งนัดค่ะเพิ่งแพ้ให้กับฮัมบูร์กมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดทีมเยือนค่ะชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ค่ะโดย สอง นัดล่าสุดค่ะเพิ่งชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็เสมอกับ เอส เอส วี อุม หนึ่งแปดสี่หก มาด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะน้ำทีมเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด น้ำทีมเยือนอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สาม ลูกค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านไคเซอร์ลอเทนวันนี้กันค่ะน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะเลยค่ะเพราะนอกจากเกมล่าสุดจะกลับมาคว้าชัยชนะในรอบสามนัดแล้วเนี่ยยังทำให้พวกเขามีแต้มเทียบเท่าจ่าฝูงเลยด้วยค่ะจึงไม่แปลกใจเลยค่ะถ้าวันนี้จะใช้ผู้เล่นเซตเดิมค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ สาม หนึ่ง สี่ สอง ค่ะหลักๆก็จะใช้มาโลลิเตอร์ค่ะกองกลางวัยสามสิบปีที่นัดล่าสุดยิงประตูได้รับหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวตีในเกมนี้ เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านเอเวอร์เบิร์กวันนี้กันค่ะเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีเลยค่ะหลังจากยึดสถิติไร้พ่ายมาห้านัดติดต่อกันแล้วค่ะส่วนวันนี้ค่ะมีข่าวดีให้ชื่นใจค่ะได้การกลับมาของมักชิมิเลียนโลค่ะกองกลางคนสำคัญพ้นโทษแบนและน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ส่วนที่เหลือค่ะไม่มีความจำเป็นต้องการปรับทัพอะไรแต่อย่างใดเลยค่ะเตรียมส่งฟินิกอัสลานีค่ะดาวซันโวของทีมรับหน้าที่จบสกอร์เหมือนเดิม เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะวันนี้สนุกอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับคู่นี้เพราะนอกจากฟอร์มจะดีด้วยกันทั้งคู่แล้วเนี่ยยังมีตำแหน่งจ่าฝูงลีกเป็นตัวเดิมพันอีกด้วยค่ะเริ่มทางฝั่งไกเซอร์ลอเทนกันเลยพวกเขาคือทีมที่มีผลงานที่ดีมากเลยค่ะช่วงนี้ค่ะและตอนนี้ค่ะมีผลต่อการลุ้นแชมป์โดยตรงหลังจากชั่วโมงนี้มีแต้มเทียบกับจ่าฝูงไปแล้วค่ะทำให้การเปิดบ้านในวันนี้รับประกันได้เลยค่ะว่าจ้องเก็บสามแต้มแน่นอนยังไม่ต้องสงสัยเลยค่ะแม้ผู้มาเยือนค่ะจะอยู่ในช่วงร่างทองเหมือนกันค่ะหลังจากไม่แพ้ใครเลยมาห้านัดติดต่อกันแล้วค่ะเดทราคาที่เปิดออกมาเสมอค่ะน้องหญิงฟันธงค่ะวางไกสลอเทอร์แล้วเจอกันคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพค่ะนอริชซิตี้พบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดค่ะเวลาตีสามตรงที่สนามแคโรโรดตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด สามสิบห้า นัดค่ะชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง ค่ะแพ้ สิบเอ็ด ค่ะมีทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางสกอร์เรท สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะแต่ทั้งหมด สามสิบห้า นัดค่ะ ชนะ เก้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป สิบห้า ค่ะ มีทั้งหมด สามสิบแปด คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางสกอร์เรท ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เคยพบกันมาแค่หนึ่งนัดเท่านั้นค่ะ โดยเป็นออกฟอร์ดค่ะ ชนะด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ เจ็ดนัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ สาม ค่ะ เสมอ สาม ค่ะ แพ้ หนึ่ง ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เสมอกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์มาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ชนะสโต๊กซิตี้มาด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสอง เจ็ดนัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะ ยังไม่ชนะใครเลยค่ะ เสมอ สาม แพ้ สี่ ค่ะ โดย สอง นัดล่าสุดค่ะ เพิ่งแพ้ให้กับโคเวนทรีมาด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ค่ะ แล้วก็แพ้เวสต์บรอมวิชมาด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่นอริชซิตี้เป็นต่อหนึ่งลูกค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำทีมรองอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ สองจุดห้า ค่ะ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด น้ำต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ หนึ่ง ลูกค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ความพร้อมของเจ้าบ้านนอริชซิตี้วันนี้ค่ะกุนซือโยฮันเนสโทลูค่ะเพิ่งจะบุกเจ้าแบ็กเบิร์นมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะสำหรับความพร้อมของทีมคนนี้นะคะ จะไม่มีชื่อของแกเบรียลฟอร์ไซค่ะเลียมสกิฟส์ค่ะกับ อามันควาฟอร์ซงค่ะเหล่าบรรดาแข้งเด้งหน้าเดิมๆเลยค่ะ ซึ่งยังไม่หายดียกแข่งค่ะ คาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สาม สาม โดยมีลูอิสดอบบินค่ะ โจชัวซาเจนค่ะ กับบอคาซาอินค่ะ เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบ เรามาดูความพร้อมของออกฟอร์ดยูไนเต็ดวันนี้กันค่ะ กุนซือแกลลี่โลเวตค่ะ เพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับโคเวนทรีด้วยสกอร์สามประตูต่อสองในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาแต่อย่างใดค่ะ เว้นเสียจากแม็กซ์วอลแมนค่ะ ตัวรุกวัย สิบเอ็ด ปี ซึ่งขาเดี้ยงอยู่ค่ะ อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวเพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าวางระบบมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ โดยมีโอเล่โรเมนี่ค่ะสายที่หน้าระข่ายและใช้ไทเลอร์กูดแลมค่ะ รับจ็อบ playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามสูตร เรามาดูสรุปคู่นี้กันค่ะ หากไม่มีอะไรพลิกล็อกค่ะ คงจะเสร็จเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้กินนิ่มตามคาดเลยค่ะ เพราะพวกเขามีเกมเหย้าที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ด้วยการคว้าชัยชนะ สาม จาก ห้า หนท้ายในลีกเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะ และซัดไม่ยั้งเท้ารวมถึง สิบสอง ประตูตรงๆเลยทีเดียว ยิ่งมาเจอกับคู่แข่งอย่างออกฟอร์ดค่ะที่ถือว่าผลงานเบาแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ยิ่งเข้าท่าและน่าจะไล่บี้แบบไม่ยากเย็นเลยค่ะ ซึ่งทางทีมเยือนเองก็กำลังฟอร์มกากหนักเลยค่ะ หลังพ่าย สี่ จาก ห้า หนท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเลยค่ะ เสมอ หนึ่ง ค่ะ และโดนถลุงแนวรับยับเยินกว่า แปด ประตูตรงๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะ น้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่ต่อนอริชซิตี้มีโอกาสให้รับทรัพย์มากกว่าก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ ห้า คู่จัดหนักจัดเต็มกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปให้พี่ๆฟังอีกรอบว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ไมนซ์ศูนย์ห้าค่ะ เจนัว โมนาโก ไกเซอร์ลาเทน แล้วก็ทีมสุดท้ายนอริชซิตี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกออกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าถ้าถูกใจก็ตามน้องหญิงมากันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆมากที่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กิจกรรมดีๆที่ทางบ้านน้องหญิงมีมาแนะนำพี่ๆกันนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ เอ เจ เก้าเก้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ